สวัสดีครับผมวันนี้ผม ATL Recovery นะครับ คลิปนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ กับวิธีการตรวจสอบฮาร์ดดิสก์ของเราว่ามันเสียหรือไม่เสียยังไงนะครับ โดยปกติแล้วฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น WD My Passport นะครับผม มันจะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับ Seagate ก็จะมีเหมือนกัน แต่ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น WD ดีกว่า เพราะว่า ไฟของ WD มันเห็นชัดดีนะครับ เพราะว่า Seagate มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาเน้นสวย มาดูกันหลายๆคนนะครับฮาร์ดดิสก์มีปัญหา ไม่ทราบว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ วิธีดูง่ายๆว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นมันเสียในระดับที่ต้องเข้าแลบหรือไม่ต้องเข้าแลบนะครับ ดูแค่ง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าเสียบแล้วไฟมีการกระพริบ แต่ขึ้นเป็นไดร์แบบไม่สามารถเข้าได้ เช่นแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นไดร์ E นะครับ มันจะขึ้นเป็น not access แต่ว่าพอเรากลับมาดูที่นี่ ไฟจะกระพริบอยู่ตลอดเวลา สันนิษฐานได้เลยว่าตัวนี้ต้องเข้าแลบหัวอ่านมีปัญหา สาเหตุที่ไฟกระพริบเพราะว่ามันพยายามที่จะอ่าน ไฟสถานะจึงแสดงว่ามันกระพริบอยู่ สังเกตง่ายๆว่าเวลาเราโอนถ่ายข้อมูล ไฟที่ฮาร์ดดิสก์ก็จะกระพริบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราโอนถ่ายข้อมูลเสร็จแล้ว แล้วเราเสียบทิ้งไว้เฉยๆ ไฟมันจะติดนิ่ง มันจะไม่กระพริบ แต่ในเคสที่เราเสียบฮาร์ดดิสก์แล้วไฟกระพริบอย่างนี้ตลอด แต่ไดรฟ์บนคอมไม่ขึ้นนะครับ โชว์ว่า local drive แบบนี้ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้หัวอ่านมีปัญหาครับ ต้องเข้าแลบ นะครับผม โอเค อีกเคสหนึ่ง นะครับผม เป็น ฮาร์ดดิสก์ WD เหมือนกันนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูง่ายๆนะครับผม ตัวนี้อาการเดียวกันก็คือ เช็คง่ายๆ ถ้าเรา เดี๋ยวผมถอดออกผมถอดออกให้ดูใหม่ ถอดออกนะครับ พอเราเสียบเข้าไป โดยปกติฮาร์ดดิสก์ที่ใช้ได้เนี่ย พอเราเสียบเข้าไปเนี่ย พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บ ไฟมันจะต้องกระพริบ กระพริบสักพักหนึ่ง แล้วมันจะโชว์ไดรฟ์ขึ้นมาบน My Computer เคสนี้ครับ เสียบเข้าไป เอามือจับดู สั่นทำงานปกติ แต่ไฟไม่กระพริบ ตอบได้เหมือนกันครับ เคสนี้เข้าแลบเหมือนกัน เพราะว่า หัวอ่านมันไม่ทำงาน อาการนี้คือหัวอ่านไม่ทำงานนะครับ สังเกตได้ว่าไฟสัญญาณจะไม่อ่านเลย ต่างกันกับอันนี้ อันนี้มันพยายามอ่าน แต่มันอ่านไม่ได้ ก็คือมันอาจจะได้รับการกระแทกมา อาจจะเจอไฟจากพอร์ต USB ที่มันมีปัญหานะครับ ก็คืออันเนี้ยหัวอ่านยังพออ่านได้อยู่ แต่ มันอ่านได้ไม่ดี มันเลยโชว์ได้ขึ้นมาไม่ได้ พอเราจะกดเข้าไป ที่ My Com เนี่ย มันก็จะกดเข้าไปไม่ได้ แล้วมันก็จะทำให้เครื่องคอมอ่ะค้างไปเลยนะครับ ให้ดูที่ได E นะครับ ไม่เกี่ยวกับไดนี้ ไดนี้เป็นไดของเราเอง ก็คือมันใช้ได้อยู่ นะครับ โอเค ดูที่ไดนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยต้องเข้าแลบ เตือนนิดนึง หลายคนไม่รู้ พอมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บ หลาย ๆ เคสเนี่ย พอเรากดเข้าไปอ่ะ มันจะถามว่าให้เรา format ไหม เพราะว่า คอมพิวเตอร์มันเข้าใจว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่ หรือเป็นฮาร์ดดิสก์ที่มันมี bad sector มันจะให้เรา format เพราะว่าโปรแกรมมันจะไปเคลียร์ bad สำหรับเคสนี้เนี่ย หัวอ่านมันมีปัญหา ผมต้องบอกไว้อย่างหนึ่งเลยว่า อย่าไป format เด็ดขาด หรืออย่าไปสแกนดิสก์เพราะถ้าคุณ format Windows มันจะแจ้งว่า cannot format หรือถ้าคุณสแกนดิสก์คอมพิวเตอร์จะค้างไปเลย แล้วมันจะทำให้ข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่เสียหายไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจออาการแบบนี้คือกระพริบอยู่ ATL Recovery กู้ข้อมูลให้คุณได้แน่นอน แล้วก็แจ้งได้เลยว่ามันจะเป็นค่าบริการแบบเข้าแลบก็คือถ้าเราเปิดไปที่หน้าเว็บไซต์ atlrecovery.net ให้ไปดูตรงหมวดของค่าบริการ มันจะอยู่ในค่าบริการสูงสุดเทียบกับความจุของคุณ นะครับ ส่วนอันนี้ อาการเดียวกันหัวอ่านไม่อ่าน แล้วไม่โชว์บน MyCom ด้วย นะครับ เข้าแลบเช่นกันครับผม ก็คือคุณเปิดไปดูเลยหน้าเว็บไซต์เหมือนกัน ว่าความจุเท่าไหร่ แล้วก็เทียบ ว่า อัตรา max สูงสุดเนี่ยของมันเท่าไหร่ ค่าบริการกู้ข้อมูลเป็นตามนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีดูง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ส่วนเคสอื่นๆ เช่น เสียบเข้าไปแล้วจับไฟก็ไม่ขึ้น จับแล้วนิ่งสนิทเหมือนไม่หมุน มันอาจจะเป็นปัญหาที่เมนบอร์ดอาจจะช็อตทำให้ไฟไม่สามารถเข้าไปได้ เคสนั้น คุณยังมีโอกาสโชคดี ถ้าเมนบอร์ดเสียเราซ่อมวงจร ไม่ต้องเข้าแลบไม่ต้องแกะฮาร์ดดิสก์ค่าบริการจะถูกกว่าเข้าแลบประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ระวังไว้หลายคนไม่รู้ บางครั้งเนี่ยบอร์ดเสียเราไปที่ร้านคอม คือบอร์ดเสียเป็นเรื่องง่ายมาก กู้ข้อมูลเนี่ยได้แทบจะ 100% หลายคนไม่รู้ เอาไปที่ร้านคอม ร้านคอมพิวเตอร์ก็แกะเลย แกะข้างในออกมา เนี่ยพอเราแกะออกมาข้างในเนี่ยมันจะมีวงจรอยู่ แกะข้างในออกมาอ่ะเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูดีกว่า ผมเอาตัวนี้ดีกว่า พอดีมันแกะอยู่ มันคนละขนาดกันนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันเหมือนกัน เนี่ย ร้านคอมหลาย ๆ ร้านเก่ง เขารู้ว่า ฮาร์ดดิสก์แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีเฟิร์มแวร์กำกับ นะครับว่าเฟิร์มแวร์อะไร อันนี้นะครับ มันจะมี site code site code จะเป็น SU แล้วก็มีเฟิร์มแวร์อยู่ตรงนี้ ร้านคอมหลาย ๆ ร้านรู้ว่าถ้าไม่ตรงกัน ใช้งานด้วยกันไม่ได้ ร้านคอมบางร้านไม่รู้ ดูแค่นี้ครับ อุ้ย2 เทที่ร้านเราก็มีนี่ ไปหยิบเอาฮาร์ดดิสก์2เทเหมือนกันมาใส่ครับ คิดว่ามันจะใช้ได้ ไม่ได้นะครับ ถ้า เปลี่ยนวงจรตรงนี้แล้วไม่ตรงรุ่นกันเนี่ย ก็คือ site code กับตัวเฟิร์มแวร์แล้วก็ตัวเดทเนี่ยไม่ตรงกันเนี่ย คุณเอามาใส่ปุ๊บ วายวอดทันทีครับ หัวอ่านข้างในจะพังด้วย เพราะว่าตัววงจรไฟฟ้าแล้วก็ตัว ค่ากำลังไฟฟ้ามันไม่เท่ากัน ถ้าแกะออกมาเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงนี้มันจะมีชิปอยู่เป็นตัว controller มันจะไม่ตรงกันสักรุ่นนะครับ คุณต้องคิดถึงว่า เวลาฮาร์ดดิสก์เขาผลิตทีนึงอ่ะเขาผลิตทีนึงหมื่นตัว หรือล้านตัว ล้านตัวเนี่ยมันจะเป็นเฟิร์มแวร์ไม่ตรงกัน ล็อตนี้ล้านตัวมันจะตรงกันหมด แต่ล็อตหน้าก็คืออาจจะเป็นแค่เดือนหน้า2เดือนหน้า มันจะต่างกันละครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะไปหา เมนบอร์ดที่มันตรงรุ่นกันเนี่ย มันยากมาก สาเหตุที่เขาต้องส่งแลบเพราะว่าแลบจะมีการสต็อกเมนบอร์ดอย่างเงี้ย ไว้เยอะมาก เพื่อที่จะเอามาสลับเปลี่ยนกัน เพื่อให้ดึงข้อมูลออกมาได้ ถ้าเรามีไม่ตรงรุ่นกันแลบก็ดึงไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย แลบกู้ข้อมูลต้องมีเยอะมากๆนะครับ เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาได้ อันนี้เป็นวิธีเช็คเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาฝากกัน หลายๆคนไม่รู้นะครับ อย่าไปให้ความไม่รู้เนี่ยมันทำให้ข้อมูลมันเสียหาย มีลูกค้าหลายคนไม่รู้เอาไปร้านคอม ก็คิดว่าร้านคอมเขาทำได้เชื่อใจ เป็นร้านที่ซ่อมประจำหรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าพบปัญหาแบบนี้แบบไฟกระพริบพยายามอ่าน เราก็โชว์ได้ขึ้นมาเฮ้ยไปอ่านในเว็บบอร์ดเขาบอกว่าเฮ้ย format ไปเลยแล้วค่อยกู้ ไม่ได้นะครับ format คือพังทันที นะครับ format แล้วกู้ได้ อันนั้นต้องเสียไม่หนัก ซึ่งถ้ามันเสียไม่หนักเนี่ย คุณสามารถเอาโปรแกรมอะไรก็ได้เปิดขึ้นมาปุ๊บ กู้ได้เลย คุณไม่ต้องไป format ก่อนด้วยซ้ำการ format คือการล้างข้อมูล อย่าไปเข้าใจผิดว่าการ format คือการซ่อมฮาร์ดดิสก์นะครับ มันคือการล้างข้อมูล แต่ มันล้างเพราะว่าถ้า bad ไม่เยอะเนี่ยมันล้างได้ มันล้างแล้วมันจะไป mark ตรงจุด bad ให้ข้ามไป ซึ่งพื้นที่ฮาร์ดดิสก์คุณอาจจะหายนิดนึง ซึ่งคุณดูไม่ออกหรอก ถ้ามันเสียไม่เยอะ แต่ถ้าเสียเยอะ format ยังไงก็ไม่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็น Memory Card Flash Drive format ยังไงก็ไม่ผ่าน อย่า format เด็ดขาด ถ้าฮาร์ดดิสก์มีปัญหา ผมแนะนำเลยว่าหยุดใช้งานนะครับ อย่าพยายามเสี่ยง อย่าไปดูวิธีตามในเน็ต เพราะว่าอุปกรณ์หน่วยความจำรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันแตกต่างจากรุ่นเก่าเยอะมาก มันมีการพัฒนามาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีกู้ข้อมูลที่เคยทำได้ในเมื่อ 4-5 ปีก่อนตอนนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ นะครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการรับชมรับฟัง มีปัญหาอะไรสอบถามไว้ใต้คลิปได้ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรของสำนักงานของเราก็ได้ วันนี้ผม ATL Recovery ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ